Das andere ist thaländisch.
เมื่อคนไทยมาปิกนิกเหรอ นี่
Guten Appetit.
อันนี้ไม่ใช่กระติกน้ำแข็งนะ เธอ ฉันมีข้าวไข่ดาว มาทับพิชนก
I don't know.
แกงส้มจ้า
คู่ของเราเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันเยอะมาก อย่างเรื่องอาหารการกินสามีชอบกินอาหารไทยนะคะแต่ว่าถ้าเผ็ดกินไม่ได้เลย
น้ำพริกจ้า และนี่คือการ ไทย
แต่มาปิกนิกวันนี้นะคะ เราก็ขึ้นเขาไปแถวกามิชค่ะ ที่กร้อยเซแถวๆนั้นนะคะ สามีนี่กินง่าย ส่วนเราเล่นใหญ่จ้าแกงส้มแกงส้มคนไปให้หมดจ้าเดี๋ยวมันจะไม่อิ่ม เดี๋ยวมันจะแบบลงแดงถ้าไม่ได้กินอาหารไทยนะคะ แล้ววันนี้ก็คือเป็นหนึ่งวัน
Brötchen und äh, Fleischkäse.
ง่าย ๆของพวกเรา ซึ่งวันนี้จ่ายเงินไปน่าจะแค่ซื้อขนมปังหนึ่งก้อน
Kartoffel, Picknick allein.
แล้วก็จ่ายค่าที่จอดรถ ที่เหลือ ก็เอาของในตู้เย็นไปกินค่ะ
Ja, läuft.
แล้วก็มานั่งชิลๆถ่ายรูปดูวิวถ่ายวิดีโอให้คุณเมียนะคะ และจะดูความน่ารักของสาฉันนางก็ชอบให้เมียนั่งตากแดดถ่ายรูปจ้ะเขาชอบถ่ายรูปภรรเมียของเขานะ แล้วเขาก็ชอบพาเราไปนั่งตากแดด ฉันเหมือนปลาดุกล้าจังหวัดพัทลุงแล้วจ้ะเธออ่ะก่อนกลับบ้านนิดนึงนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวมิวนิกเนี่ยคือร้อยเซแนะนำให้ไปเที่ยวนะ ดูสิ ชีวิตมันชิลมาก
Gut, laufst du mir?
ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะก็ได้เที่ยวลันลาได้ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย